ฐานเจาะจงให้ผลก่อน สุดท้าย อนุโมทนาบุญ ดูดบุญคนอื่นโดยไม่ต้องลงทุน แต่ไม่ได้เท่าเขานะอย่าไปบอกว่าเท่าเขาอนุแปลว่าอะไรครับ อืม เรื่องนี้เรื่องจริงนะนะครับพวกพวก อนุโมทนาบาปได้บาปทีเนี้ย คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยเป็นพระโพธิสัตว์เป็นลูกชาวประมงเพื่อนหาปลามาได้เยอะแต่ท่านเป็นคนมีศีลไม่ไปหา ไปยินดีในบาปของเพื่อน เศษกรรมทำให้ท่านเป็นไมเกรนในตอนที่เป็นพระพุทธเจ้า ครับ โมทนาอันเดียวกันนั่นแหละอย่ามาอย่ามาอย่ามาตัดอันเดียว ฟังนะครับเราจะเล่าให้ฟังพระอนุรุทธะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีไปเจอนางฟ้าอยู่องค์หนึ่งหมู่สวยวิมานใหญ่มากพระอนุรุทธะซึ่งเป็นพระอรหันต์ก็เลยเดินไปถาม เทวดาอานางฟ้าองค์นี้ว่าน้องหญิงอันนี้เป็นคำในพระไตรปิฎกนะครับ วิมานนี้ทำมาด้วยบุญใดเหรอ เธอจึงได้วิมานอันยิ่งใหญ่แบบนี้แต่ในวิมานไม่ค่อยมีอะไรนะ นางฟ้า อายที่จะบอกคือเทวดานางฟ้านี่ก็มีศีลนะครับ อย่าถาม หม่อมฉันเลยพระคุณเจ้าหม่อมฉันอายที่จะบอก วิมานใหญ่นี้มิได้มาด้วยบุญใด ยิ่งใหญ่เลย หม่อมฉันเคยเป็นคนใช้ในบ้านของนางวิสาขา นางวิสาขาสร้างวัดบุปผารามถวายพระพุทธเจ้าหม่อมฉันมีความปลาบปลื้มใจ ในบุญนี้จึงอนุโมทนายินดีในบุญ ของนางวิมานนี้ได้มาจากการยินดีในบุญ แค่คิดมีวิมาน ในทฤษฎีจิตใต้สำนึกเนี่ยผมจะสอนนะครับเรื่องของริษยานี่อย่า มันไส้ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะพาเอาจริงๆจิตใต้สำนึกมันจะจำนะครับอย่างเช่นเราบอกเราหมั่นไส้เขาบอกว่าอุ้ยมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเรามีบ้านมีรถรวยกว่าเราอะไรเงี้ยจิตใต้สำนึกมันจะจำไว้ จำไว้แล้วมันจะพาเราออกจากสิ่งนั้นเราจะไม่มีทางได้เท่าเขา ท่านพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนในทุกศาสนาศาสดาจะสอนให้เมตตา ท่านไม่สอนให้เกลียดทำไมเพราะเวลาเกลียดปั๊บมันเป็นต้นทางที่จะพาคุณไปสู่สิ่งที่เลวร้าย นะ ท่านสอนให้อนุโมทนาแค่ยินดีก็ได้บุญของคนอื่น และท่านห้ามนะครับเรื่องของริษยาเนี่ยผมในที่ทำงานไปที่ไหนเกี่ยวไม่เกี่ยวผมก็จะพูด เพราะริษยาทำให้มีศักดาน้อยท่านตรัสไว้ชัดเจนในจุลกรรมวิภังคสูตร คือถ้าคุณริษยาเขาคุณจะไม่มีทางที่จะมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดาเท่าเขา ลงนรกก่อนนะพอเป็นมนุษย์เป็นเหตุให้มีศักดาน้อย เห็นไหม แค่คิดก็ผิดแล้วฉะนั้นดูดบุญคนอื่นง่ายๆด้วยการอนุโมทนาแน่นอนเด็ดขาดเลยก่อนนอนนะครับถ้าใครอบรมเด็ดสู่จิตใต้สำนึกก็จะให้อธิษฐานกันก่อนนอนให้ยินดีในความดีงามของคนอื่น ยินดีในบุญของพระเจ้าอยู่หัว นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ยินอ่านพระไตรปิฎกแล้วมีความปลาบปลื้มผมจะปลาบปลื้มมาโอ้โหพระพุทธเจ้าเยี่ยมยอดจริงๆยินดีในบุญของท่านยินดีในบุญของ พระมหากัจจายนะที่ท่านร่ำรวยพระศรีวลีอย่างเงี้ยโอ้โหไปที่ไหนก็ไม่อดอยากอย่างเงี้ยนะครับยินดีด้วยนะครับขอส่วนน้อยๆมาหน่อยเถอะ <laughs> คิดอยู่ตลอดเวลา อ่ะโอเค